นะครับโฟร์วิวใช้งานได้ปกตินะครับ งานดันครับ ดูครับควันไม่มีไหลนะครับสีสันสวยๆเลยนะครับ อ่า พี ที โอ ทำงานปกตินะครับอ่า ยกล้อหน่อย นะครับ อ่ะช่างน้อยยกล้อหน่อยครับ ไปเร่งเครื่องหน่อย ตัวนี้เครื่องเดิมๆนะครับไม่ได้แกะไม่ได้รื้อนะครับเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ครับ ไม่มีหลวมไม่มีไอครับ สวัสดีครับจากนัทนะครับวันนี้นะครับแดดกำลังดีเลยนะครับมีรถเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับตัวนี้เป็นโฉม limited นะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด โอ ดี ที รถเล็กเก็บงานพร้อมใช้ทั้งหมดเก็บงานทุกจุดทุกระบบเลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับตัวนี้รอเล่มทะเบียน สี่สิบห้า วันทำการราคานี้นะครับได้ชุดใบดันนะครับใบมีดหน้านะครับใบมีดก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็จะเป็น ผานพวนนะครับเป็นผานพวนห้าใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับเป็นผานพวนจากค่ายนาซานะครับเป็นผานพวนห้าใบนะครับตัวนี้นะครับผานใหม่นะตัวนี้เป็นผานใหม่ นะครับ อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวนัดให้ช่างน้อยนะครับ ดันไปดันกลับนะครับไม่วางผานนะครับรถคันนี้ก็อ่ะช่างน้อยเปิดชั่วโมงการทำงานนะครับ อ่ะนะครับดูยางนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นทุกรายละเอียดนะครับเราเก็บให้ใหม่นะครับเก็บงานให้ใหม่ สามพันแปดร้อย นะครับเจ็ดสิบเก้าชั่วโมงการทำงานครับอ่าตัวนี้เรามาทำสีใหม่นะครับเก็บโฉม limited นะครับสติกเกอร์ก็จะเป็น limited ณัฐแทรกเตอร์ครับอ่าเป็นโฉมพิเศษสีพิเศษครับตัวนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่น ไปครับอ่าใช้งานอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับเจ็ดสิบเก้าชั่วโมงการทำงาน เบิกโฟวิวครับ เป็นไรครับไปเลย อันนี้สองอันนี้เพาเดียวครับอันนี้สองเพาครับ นะครับโฟวิวใช้งานได้ปกตินะครับ งานดันครับ ดูครับควันไม่มีไหลนะครับ สีสันสีสวยเลยนะครับคันนี้นะครับ ขับรอๆขับเท่ๆครับ ไม่ต้องไปซื้อมือหนึ่ง Limited ครับแปดแสนกว่าบาทนะครับ มาซื้อมือสองที่ณัฐแทรกเตอร์ครับสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ รถพร้อมใช้งานด้วยนะครับ เรามีประกันเครื่องยนต์ให้หกเดือนนะครับ หลังการขายนะครับสำหรับโฉม Limited นะครับ เราว่าเราเช็คเป๊ะครับตัวนี้นะครับ พร้อมชุดแต่งนะครับตัวนี้นะครับ ท่อซิ่งเสาค้ำหลังคานะครับอ่า เรายังแถมผานพรวนให้ใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เอ้ยไถจังใดคือซักเป็นงูแท้เลยนี่ อัน อ่าผมจะจะไถให้มันเรียบนะครับ ผมไม่ได้ไถให้มันเป็นสนามวิบากนะครับ อ่า นะครับ ไมล์ชั่วโมงขึ้นปกติครับเอาไปไปให้เพื่อน เบิ้งแล้วนะครับ อันนี้ใบมีดมันใหม่ครับ มันก็เลยปักนะครับ อ่า ต้องได้เลี้ยงนะครับ อ่า มือ มือขึ้นไปเฮ็ดหยังมามือใหม่อ่อนบ่ไปเฮ็ดหยังมาอ่า ไปเฮ็ดหยังมามือขึ้นน่ะ เออ
เร็วกว่าเร็วโหด
เออ โอยูทำงานปกติอ่า พี ที โอ ทำงานปกตินะครับ อ่า เดี๋ยวเช็ค ลูกปืนล้อหน่อยช่างน้อยนะครับ เช็คลูกปืนล้อหน่อยนะครับ ยกล้อหน่อย นะครับ อ่ะช่างน้อยยกล้อหน่อยครับ น้ำไม่ดันนะครับเร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อย เร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อย ตัวนี้เครื่องเดิมๆนะครับไม่ได้แกะไม่ได้รื้อนะครับเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ครับ ไม่มีหลวมไม่มีไอครับอ่าเช็คสภาพพร้อมใช้ครับน้ำมันเครื่องของเหลวซีลล้อหน้าซ้ายขวาซีลล้อหลังนะครับเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูสินค้าได้มาดูรถคันนี้ได้นะครับรถสวยๆสภาพเหมือนใหม่ครับไม่ต้องไปซื้อราคา แปดแสน กว่านะครับมาซื้อที่นี่ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับรวมส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกพร้อมแถมประกันเครื่องยนต์ให้หกเดือนนะครับหลังการขายนะครับดูนะครับรายละเอียดนะครับสลักคานสลักใบมีดนะครับตัวนี้ทีมช่างเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยครับสภาพไปเหมือนรถใหม่ครับ แอล สี่สิบ เอ่อ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว Limited เอ็น ที นะครับของทีมงานณัฐแทรกเตอร์นะครับขอบคุณครับ